พี่น้องครับ พวกเจ้าเคยเห็นพวกที่มักเคลมของผู้นั้นเคลมของผู้นี้บ่ครับพี่น้อง แขกที่บ่ได้รับเชิญเนี่ยพวกเจ้าเคยเห็นบ่ แถวแถวบ้านเฮามันก็สิมีแต่พวกขี้เหล้าล่ะ พวกขี้เหล้าเมายาเป็นแขกที่บ่ได้รับเชิญนะ มันสิมาแบบว่าโอ้ยขอจักเป๊กแน่ลูกพี่นะงานหยังบ่ว่าสิเป็นงานขึ้นบ้านใหม่งานตรงงานแต่ง งานบุญแจกข้าว สารพัดงานแหละมันมาเบิด พวกนี้แขกบ่ได้รับเชิญนะ แม่นบ่งานแต่งที่ใด เป็นได้แค่แขกรับเชิญแต่นี่งานอะไรต่ออะไรเป็นได้ไม่ได้เป็นแค่แขกรับเชิญบ่ได้เป็นหยังเลย แต่เสลอไปพี่น้อง เสลอไป ล่าสุด มีคนบางมี คนหลายๆคนครับได้รับข่าวจับโปะครับ อีเฒ่าครับพี่น้อง อีเฒ่าถูกจับโปะครับ จักอีเฒ่าใดล่ะเขาส่งข้อความให้ข่อยมาซ้ำนี่ อีเฒ่าถูกจับโปะว่า ไปงานอยากสละโสดแล้ว มันแน่แนวคอยไข่ตั้งนาน ไปงานอยากสละโสดพี่น้องแต่ว่า บ่ได้รับเชิญครับพี่น้อง ไปแบบไม่ได้รับเชิญ เอ๊ะมันนี่คือกล้าไปว่าบ่อายเขาติ ยายเฒ่านี่พี่น้องไปงานไอ้แบบสละทรงสละโสดนี่ ไปแบบ บ่ได้รับเชิญ ไปแบบอิหยังล่ะ ไปนำหมู่เว้าง่ายๆซะ ไปนำหมู่ ไปแบบ ไปแล้วก็ไปเฮ็ดแบบไอ้บ่มีมารยาทว่าซั่นเด้อันนี้ก็บ่ฮู้นะครับแต่ว่าไอ้ ข่าวที่เขาส่งออกมานะครับนะ ที่เป็นนิทาน เขาพากันเล่านิทานพี่น้อง ในตามแพลตฟอร์มในตามช่องต่างๆเขาก็พากันเล่านิทาน เอาเขาเล่าว่านิทานว่าจังไดว่าติพี่น้องเขาว่าจังซี่ครับพี่น้อง จุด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  ทำขายหน้าอีกแล้ว วันก่อนไปงานสละโสด เจ้าของงานเขาไม่ได้เชิญหล่อนไปนะโอ้ยคือหน้าด้านทัว คือหน้าด้านแต่โซ่คือกล้าไปเวอ แต่เพื่อนสนิทจุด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  พาไปเอง เจ้าของงานก็ยิ้มแบบแย่ๆแบบงงๆแบบเจือนๆกับแขกไม่ได้รับเชิญเมียมึงมาอย่างว่ากูสิบ่เลิกซะบ่เย้แขกมึงบ่มาเนี่ยกูก็ทำมากูยังผิดกันกับผัวกูเสมออยู่มึงมาเนี่ยโอ้ยกูต้องระมัดระวังผัวกูแล้วเดี๋ยวมันสิมันลอย ตกลงไปเอาตลกไปที่ตลกไปกว่านั้น จุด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  ไปเอาชุด พ็อป พ็อปนะพี่น้องพ็อปนะ ไปเอาพ็อปชุดของเจ้าของงานมาใส่แบบไม่มีมารยาทเจ้าของงานยิ้มแบบเจือนๆ พี่น้องครับ เป็นไงครับ ฟังจากคำเว้าคำจาไอ้ของคนที่เอามาโพสต์เนี่ย ก็คือสิเหลืออดเหลือทนอยู่ดอกพี่น้อง เพิ่นโพสต์ในนิทานของเพิ่นครับ นิทานของเพิ่น นิทานนิยายของเพิ่น พี่น้องครับ เฮ็ดไปทั่วไปทีบ อ้อแตกติไข่อ้อแตกติหรือว่าจังได นะ ขอให้กูดัง ที่ขอให้เสียงกูขอให้กูมีชื่อเสียงดังคือจังฟ้า ชื่อเสียงทางไหนล่ะบัดที่นี่อันนี้มีชื่อเสียเด้อพี่น้อง ค่ายอ้อแบบนี้มันสิมีชื่อเสียเด้ ค่ายอ้อลงท้ายก็สิบอกว่าขอให้กูนี่ เสียงดีมีชื่อมีเสียงเสียงดังคือจังฟ้า กว้างใหญ่ไพศาลปานฟ้าอันนี้ก็สิมีชื่ออันนั้นมีชื่อเสียง อันนี้ก็สิมีชื่อเสียล่ะบัดนี้แม่นพี่น้อง เฮ็ดขายหน้าพี่น้องไปงานไอ้สละโสดเขาบ่ได้รับเชิญ เป็นเพื่อนสนิทของไอ้ อีเหยินพี่น้องพาไป เป็นเพื่อนสนิทของอีเหยินพาไปเจ้าของงานแบบยิ้มแบบแง่ๆยิ้มแบบเจือนๆแบบง่วงๆนะมาได้ไงวะว่าสัตว์เนี่ยกูไม่ได้เชิญมึงไอ้ชิหายแล้วว่าสัตว์เนี่ยโอ้โหเอาผัวกูไปเสี่ยงเอาผัวไปเสี่ยงเอาผัวไปเสี่ยงว่าสัตว์เนี่ย มันเป็นผู้ใด มันเป็นผู้ใดวะ มันเป็นผู้ใหม่ที่สุด <laughs> เฝ้าเอาผัวไปเสี่ยงครับ ย่านซะแล้ว เป็นบ่ล่ะประวัติของเธอ ก็บ่ฮู้ล่ะว่าประวัติของเธอเป็นจังไดแต่ว่า ของอียายเฒ่าข้างบ้านนี่พี่น้อง พออันนี้ปุ๊บเขาเอาผัวไปเสี่ยงเลยนะและสุดท้าย เอาสุด พ็อปเขาน่ะพี่น้องหรือสิมีพวกหมวกพวกสายสะพายพวกเสื้ออย่างไรละเป็นที่เป็นพ็อปของเขาอ่ะอาจสิเป็นไอ้หลายๆแต่ว่าบางคนก็ใส่แค่หมวกไอ้เป็นผ้าโบมัดใส่หัว บางคนก็เป็นสายสะพายเอาพ็อปเขาไปใส่อีกพี่น้อง แบบบ่มีมารยาทพี่น้องแล้วก็ไปถ่ายรูปอีกโอ้ยแต่เขาอยู่กับผัวเขาก็ปล่อยแห้งเราผิดกันเศร้าผิดกันแรงอยู่เมืองดันเอาไปใส่เอาความซวยไปใส่ให้เขาบัดที่นี่โอ้ยเขาก็เสียอีซวยอะเนาะ <laughs> แล้วก็จะโอ๊ยซวยแล้วกูซวยมันเอามาใส่มาเถอะเปลี่ยนกับเปลี่ยนบ่ทันวันนี้เนี่ยแต่เบิ่งข่าว แต่เบิ่งใจข่าวเจ้าภาพที่ไอ้เนี่ยเจ้าของงานสละโสดเนี่ยว่าสิอยู่ได้โดนกันส่ำใดกับไอ้ผัวน่ะพี่น้อง ความซวยมาเยือนแล้วพี่น้องเฮ็ดแบบบ่มีมารยาทพี่น้องนี่แล้วบ่ได้รับการศึกษาไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้รับการศึกษา บางมื้อไปก็ไปจกขี้ตะแลอยู่ในพาข้าวเขาพี่น้อง กินข้าวกันอยู่กับจกขี้ตะแลลูบรวยๆมาจับเศษมาจับอาหารกินจังซี่นะพี่น้องบ่มีมารยาทอันนี้ไปงานเขาแล้วไปหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปหยิบนั่นหยิบนี่สุดท้ายนะครับมารยาทบ่มี แล้วก็ไปยังไงไปหยิบนั่นหยิบนี่เขามาใส่เจ้าของงานยิ้มแบบแย่ๆหน้าลาเป่งเซงยิ้มแบบเจือนๆเลี้ยวไปนะ คันแม่นข่อยก็สิบอกว่าเจ้าพาผู้ใดมาคือนิสัยคือแย่แท้ เจ้าพาผู้ใดมานิสัยเจ้าคือจังแย่แท้เจ้าคือพามาเฮ็ดหยังเจ้าบ่มีมารยาทติสิว่าจั่งซี้ล่ะยอมตัดเลยเด้พี่น้องคันข่อยบ่มักนั่นน่ะ แม่นบ่ นั่นแหละโอ้ยอันนี้เป็นหยังนี่พี่น้องมารยาทบ่มีหยังซ้ำจังไปหยิบนั่นหยิบนี่เขาบ่ได้เชิญก็กล้าไปโอ้ยอยากประกาศว่าซั่นเถาะว่ากูนี่โอ้ยมีเอฟซีอยู่ต่างประเทศหลายเด้อโส เห็นว่ามีภาพถ่ายกับผู้นั้นผู้นี้บ่บ่จ้าเพราะว่าหยังเว้ยเขาบ่ถ่ายรูปนำในนิทานน่ะพี่น้อง เขาบ่ถ่ายรูปนำแต่ขนาดไปขอถ่ายกับไอ้เจ้าของงานเจ้าของงานก็ยิ้มแบบแย่ๆเอ๊ะยิ้มแบบเจือนๆยิ้มแบบนาลาน่ะหัวเราะแบบนั้นน่ะเฮ็ดหน้าแบบตกใจพี่น้องบ่แม่นตกใจดีใจทุกข์ใจคือจังเจ้าหนี้มาทวงหนี้น่ะพี่น้อง <laughs> คือจังเจ้าหนี้มาโผล่อยู่หน้าบ้านน่ะพี่น้อง นั่นแหละ พอเอาตกใจแบบโอ้โหช็อกนะบ่ได้ตกใจแบบเซอร์ไพรส์ได้ตกใจแบบมึงมาทำไมวะชิบหายแล้วกูซวยแน่เสนียศเข้ามางานของกู นิทานนะพี่น้องนิทานเนี่ยเสนียศเสนียดนะพี่น้องเรียบร้อยครับบ่ทันโดนดอกญาติได้เลิกกันอยู่คู่นี่